Ever since the day that you went away.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกบในช่อง Kopnantiya อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสวยๆงามๆกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นต้องขออภัยทุกคนนะคะ คลิปนี้มันอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ เนื่องจากกบอยู่ใกล้กับถนนนะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้นะคะกบจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่เกี่ยวกับกุหลาบนะคะ ที่กบใช้แล้วชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นหอมกุหลาบนะคะ หรือว่าบางตัวเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของกุหลาบนะคะ คือใช้แล้วดีใช้แล้วชอบทุกตัวเลยนะคะ บางตัวเนี่ยกบอาจจะใช้แล้วหมดไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้ซื้อมาสำหรับการถ่ายรีวิวครั้งนี้กบก็จะขออนุญาตแปะรูปเอาไว้ให้ดูข้างๆนะคะมาที่ตัวแรกกันเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือเดตตอนะคะ เป็นเจลอาบน้ำกลิ่นโรสนะคะ หลายๆคนน่าจะคุ้นกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะคะ ขวดละ 199 บาท แต่ว่าตอนที่กบซื้อมามันมีโปรโมชั่น 1 แถม 1 นะคะ ก็คุ้มมากเลยตกขวดละ 100 บาทเท่านั้นนะคะ ขนาด 500 กรัมนะ ตัวเนี้ยเขาก็จะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้ถึง 99.9% นะคะ นอกจากนี้นะคะก็คือไม่มีไตรโคซาน ไม่มีพาราเบน ไม่มีสารแต่งสีนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าเจลอาบน้ำเขาแบบใสแจ๋วเลยนะ แล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100% นะ แล้วก็ผ่านการทดสอบของแพทย์ผิวหนังมาแล้วว่าปลอดภัยต่อผิวหนังแน่นอนนะคะ และที่สำคัญเลยที่เราต้องมาพูดกันก็คือเรื่องของกลิ่นนะคะ เพราะว่าหอมกุหลาบมากๆทุกคน ก็จะเป็นกลิ่น Turkish Rose นะคะ ซึ่งก็คือกุหลาบตุรกีนั่นเองนะคะ กลิ่นหอมติดผิวมากๆด้วยเป็นกลิ่นกุหลาบที่ดีงามมากนะคะ อาบแล้วรู้สึกผ่อนคลายสบายใจมากสดชื่นมากนะคะ ใครที่ชอบเจลอาบน้ำกลิ่นกุหลาบหอมๆสดชื่นนะคะ แล้วก็ใช้แล้วผิวไม่แห้งตึงนะคะ ที่สำคัญก็คือสะอาดลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียด้วยนะคะ ก็ลองซื้อมาใช้กันดูเลยค่ะ ตัวที่ 2 ก็คือนี่เลยค่ะ Be Nice Love Me Peach Shower Gel นะคะ อันนี้คือกลิ่น Peach Love Rosy นะคะ ก็ตามชื่อเลยนะคะ เขาไม่ได้มีส่วนผสมของกลิ่นกุหลาบอย่างเดียว แต่ว่ามีกลิ่นพีชด้วย มันเป็นกลิ่นที่กบชอบทั้งสองกลิ่นเลยนะคะ ซึ่งพอเขามา combine กันเนี่ยกบชอบมากๆเลยนะ เอาตรงๆนะตอนแรกที่กบซื้อมาไม่ได้คาดหวังมาก ก็คิดว่ามันจะเป็นกลิ่นกุหลาบธรรมดาทั่วไปนะ แต่พอใช้แล้วเฮ้ยหอมแพงมากทุกคน มันเป็นกลิ่นที่หอมเกินราคานะคะ แล้วก็อาบแล้วแบบรู้สึกว่าผิวนุ่มละมุนมากนะคะ กบชอบฟองเขามากเลยนะคะ พอกดแล้วแบบมาผสมน้ำถูๆๆๆเนี่ยฟองเขาจะแบบฟูขึ้นมานุ่มขึ้นมามากๆเลยนะ กลิ่นดีจริงๆค่ะทุกคน เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยชอบกลิ่นกุหลาบแต่รู้สึกว่ามันหวานมันเลี่ยนเกินไปใช่ปะอันนี้มันก็จะมีกลิ่นของพีชแบบเปรี้ยวๆสดใสสดใสเงี้ยมาเบรกนะคะ อาบแล้วสดชื่นมากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะก็จะช่วยให้ผิวดู bright ดูออร่าดูเด้งกระชับด้วยนะคะ อันนี้ดีมากๆเลย ใครที่ชอบกลิ่นออกแนวผลไม้ผสมดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ น่าจะชอบกลิ่นนี้นะคะ กลิ่นหอมติดผิวมากๆเลยนะคะ ไปซื้อมาใช้กันดูสำหรับไซส์นี้ก็คือ 450 ml นะคะ ราคา 139 บาทค่ะต่อไปก็จะเป็นแชมพูและครีมนวดผมนะคะกบจะเลือกมาแบรนด์เดียวเท่านั้นนะคะเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวไปนะซึ่งก็คือนี่เลยนะคะเป็น Pantene Pro V Micellar Detox and Hydrate Rose Water Extract Light Conditioner นะคะชื่อยาวมากเลยนะอ่านยากมากคือกบใช้ทั้งแชมพูและก็ครีมนวดผมที่เป็นกลิ่นกุหลาบอันนี้เลยนะคะหลายๆคนนะจะคุ้นกับ micellar ว่าเขาเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยในการทำความสะอาดผิวหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่พอมันมาอยู่ในพวกแชมพูครีมนวดผมอะมันก็มีประโยชน์มากๆเลยนะทุกคนเพราะเขาก็จะช่วยทำความสะอาดสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจดเลยใช่ปะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็จะไม่ทำให้หนังศีรษะหรือผมเนี่ยมันเร็วด้วยนะคะแล้วก็ไม่ระคายเคืองต่อหนังศีรษะด้วยส่วนตัวกบจะเป็นคนแพ้ง่ายนะคะแต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยใช้แล้วรู้สึกว่าหนังศีรษะสะอาดมากเลยนะคะแล้วก็มันก็จะไม่คันไม่เป็นตุ่มผมมันก็จะมีความนุ่มลื่นเบาแล้วก็แบบไม่มันง่ายด้วยนะคะที่สำคัญก็คือเรื่องกลิ่นนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นกลิ่นกุหลาบซึ่งแบบเป็นกลิ่นกุหลาบที่มีเอกลักษณ์มากนะคะเป็นกลิ่นกุหลาบที่หอมแพงมากๆแล้วก็หอมติดผมยาวนานมากๆนะคะส่วนตัวคือบางทีแบบไม่ได้สระเว้นไปวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นก็ยังติดผมอยู่เลยนะผมก็จะแบบหอมกลิ่นกุหลาบมากๆเลยนะคะดีมากๆเลยทุกคนกบแนะนำเลยนะสาวๆหลายๆคนกลัวผมแห้งก็จะไม่ได้สระผมบ่อยใช่ป่ะนานๆสระผมทีแต่ก็อยากให้ผมเนี่ยมีกลิ่นหอมอยู่อะตัวเนี้ยแบบกลิ่นหอมติดทนติดผมนานมากนะคะสำหรับไซส์นี้คือ530 ml นะคะก็จะราคาอยู่ที่279 บาทแต่แนะนำว่าให้ลองเช็คดูดีๆหลายๆห้างเนี่ยจะชอบมีโปรเหลือขวดละ199 บาทเท่านั้นนะคะคุ้มมากตัวต่อไปนะคะจะเป็นโลชั่นนะคะอันนี้กบจะขออนุญาตแปะรูปไว้ด้านข้างนะคะเนื่องจากมันเพิ่งหมดไปอาทิตย์ที่แล้วเองนะคะกบยังไม่ได้ไปซื้อมาใหม่เลยนั่นก็คือโลชั่น Love Beauty and Planet กลิ่นกุหลาบนะคะชื่อของเขาคือ Muru Muru Butter and Rose Body Lotion นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีมากๆนะคะสาวๆหลายๆคนที่เป็นสายรักโลกสายออร์แกนิกอ่ะจะรู้จักกันดีนะคะส่วนผสมของเขานะคะก็จะเป็น Murumuru Butter จากอเมซอนนะคะบวกกับกลิ่นหอมของกุหลาบบัลแกเรียนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นกลิ่นที่กบชอบมากๆเลยอธิบายคร่าวๆนะคะ Murumuru Butter เนี่ยนะคะเขาจะเป็นสารสกัดไขมันผลไม้เนี่ยมันจะมาจากเม็ดของผลไม้ชนิดหนึ่งนะจากอเมซอนนะคะเขาก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะในเรื่องของการบำรุงผิวช่วยให้ผิวแบบเนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะคือผิวเนี่ยจะเนียนนุ่มไม่แห้งกร้านนะคะแล้วก็มีความ glow นะคะแต่ที่เราต้องพูดถึงกันก็คือเรื่องของกลิ่นนะคะก็คือกลิ่นของกุหลาบบัลแกเรียนั่นเองนะคะกุหลาบเนี่ยมันมีแบบหลายสายพันธุ์มากอย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ก็จะมี Turkish Rose ใช่ไหมคะอันนี้แบบเป็นกุหลาบบัลแกเรียคือกลิ่นเขาก็จะมีความแตกต่างกันนะคะแต่ละตัวก็มีความโดดเด่นแตกต่างกันออกไปนะคะกุหลาบบัลแกเรียก็จะเป็นกลิ่นที่กบแบบชอบมากๆอีกกลิ่นหนึ่งเลยนะคะหอมเนียนละมุนมากนะคะใครที่อยากได้โลชั่นที่ทาแล้วกลิ่นติดผิวยาวนานนะคะกบแนะนำตัวนี้เลยส่วนตัวกบชอบทาก่อนนอนนะคะก็จะรู้สึกว่าแบบตัวมีกลิ่นหอมกุหลาบเบาๆหลับสบายมากเลยค่ะทุกคนราคาเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ 279 บาทขออภัยนะคะ ถ้ากบจำผิดน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะคะมาที่ตัวต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็นโรออนนะคะ ตัวนี้กบรีวิวหลายครั้งเลยนะคะ เพราะว่ากบชอบมากๆเลย นั่นก็คือ Nivea Whitening Deep Serum Hokkaido Rose นะคะ มาพูดเรื่องคุณสมบัติกันก่อนนะคะ ก็คือใครที่มีผิวใต้วงแขนที่ค่อนข้างหมองคล้ำไม่กระจ่างใสนะคะ ตัวนี้ดีมากนะคะ ใช้แล้วแบบผิวใต้วงแขนขาวขึ้นเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของหนังไก่นะคะ ใครที่แบบถอนขนบ่อยโกนขนบ่อยแล้วผิวหนังไก่เนี่ยนะอันนี้ช่วยได้นะคะ แล้วที่ต้องหยิบยกมาในคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นเซรั่มบำรุงใต้วงแขนนะคะ ที่เป็นสารสกัดจากกุหลาบเข้มข้นเลยนะคะ ก็เป็นฮอกไกโดโรสนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยกลิ่นเขาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นกุหลาบเลยเปิดมาก็แบบได้กลิ่นเลยหอมมากนะคะ หลายๆคนมีความกังวลเพราะบ้านเราเนี่ยมันร้อนมากนะคะ เวลาออกไปข้างนอกนะคะ โดนแดดมีเหงื่อมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีใต้วงแขนก็จะมีกลิ่นนะคะ อันนี้คือกลิ่นหอมกุหลาบติดทนนานทั้งวันเลยนะ คือเขาไม่ใช่แค่ระงับกลิ่นเต่าของเราอะทุกคน แต่ว่ามันทำให้รักแร้ของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมกุหลาบยาวนานทั้งวันเลยนะคะ คือตอนเย็นเนี่ยค่ำๆเนี่ยนะคะ กลิ่นก็ยังอยู่เลยนะใครที่ชอบกลิ่นกุหลาบนะคะเราหาโรออนดีๆที่เป็นกลิ่นกุหลาบนะคะ แนะนำอันนี้เลย ต่อไปนะคะมาที่เจลล้างหน้ากุหลาบกันบ้างนะคะ ตัวนี้คือ Altia Organics Facial Cleanser and Wash นะคะ Rose and Jasmine นะคะ คือ Product ตัวนี้เป็นออร์แกนิกจากบัลแกเรียนะคะ นี่เป็นเจลล้างหน้าที่กบชอบมากๆ ทุกคนหาซื้อได้ที่ All About You นะคะ ราคา 680 บาท ไซส์นี้คือ 150 ml นะคะ ตัวนี้ใช้ง่ายเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ แล้วเวลาที่ใช้เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีฟองทุกคน หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นกับความไม่มีฟองนะคะ แต่กบจะบอกว่าจริงๆแล้วมันดีต่อผิวเรานะคะ เราล้างหน้าได้สะอาดมากทุกคน สามารถล้างพวกครีมกันแดดสิ่งสกปรกต่างๆได้อย่างสะอาดหมดจดมากนะคะ คือกบชอบมากเวลาใช้เราจะแบบรู้สึกหน้าสะอาดไม่เป็นสิวเลยนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเขาจะไม่ค่อยมีฟอง เพราะว่าส่วนผสมของเขาเนี่ยจะอุดมไปด้วย essential oil นะคะ ที่มีประโยชน์ต่อผิวมากๆ ช่วยให้ผิวเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ดูอ่อนเยาว์แล้วก็ลดการเกิดริ้วรอยต่างๆนะ ส่วนเรื่องของกลิ่นนะคะ ใครที่คาดหวังว่าจะได้กลิ่นแบบกุหลาบหอมสดชื่นเหมือนอยู่ในสวนกุหลาบเนี่ยไม่ใช่นะคะ เพราะว่าหลายๆคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกก็จะเข้าใจนะคะ คือมันก็จะไม่ได้มีส่วนผสมของน้ำหอมอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นน้ำมันน่ะ ไม่ได้เป็นกลิ่นที่หอมไม่ได้มีกลิ่นกุหลาบอะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่เป็นเจลล้างหน้าที่ใช้ดีมาก ใช้แล้วรู้สึกว่าสะอาดปลอดภัยหน้าสะอาด แล้วแบบพอถูไปรู้สึกดีอ่ะแบบหน้าเนียนนุ่มชุ่มชื้นมากนะคะ อยากให้ลองใช้กันดูนะคะดีต่อไปนะคะก็จะเป็นโทนเนอร์น้ำกุหลาบในตำนานนะคะ Thayers นะคะ อันนี้ขออนุญาตแปะรูปนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งใช้หมดไปอีกแล้วนะ Thayers เนี่ยหลาย ๆ คนรู้จักดีเพราะว่าเป็นแบรนด์ออร์แกนิกของอเมริกานะคะ ที่อยู่มานานกว่า100 ปีแล้วนะคะ ความยาวนานนี้การันตีได้ว่าผลิตภัณฑ์ดีจริงนะคะ คือแบรนด์นี้ส่วนผสมหลักของเขาเนี่ยจะเป็น Witch Hazel นะคะซึ่งเป็นพืชที่คุณสมบัติของเขาเนี่ยคือช่วยล็อกความชุ่มชื้นในผิวนะ ช่วยกักเก็บน้ำในผิว ผิวก็จะดูนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ช่วยให้ผิวดูอิ่มดูฟูอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวที่กบจะแนะนำนะคะ แน่นอนว่าจะต้องเป็นลายที่เกี่ยวกับกุหลาบนะคะ ซึ่งก็คือ Thayers Witch Hazel Toner Rose Petal นะคะโทนเนอร์ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่มีผิวธรรมดา แล้วก็ผิวแห้งขาดน้ำนะคะ คุณสมบัติของเขานะคะ ก็คือช่วยฟื้นฟูผิวที่ขาดน้ำหลายคนหน้าแบบแห้งลอกเป็นขุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ ใครที่รูขุมขนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ารูขุมขนจะเล็กลงและผิวจะมีความเรียบเนียนมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ ใครที่เป็นสิวว่าตัวนี้ดีมาก เพราะว่าเขาจะช่วยสมานแผลนะคะ ช่วยลดเลือนรอยดำจุดด่างดำต่างๆ มีวิตามินซีสูง ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ ผิวก็จะมีความเด้งๆกระชับกระชับนะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย จะแก่ช้าช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยของผิวนะคะ คือกบชอบใช้นะตัวเนี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าผิวมันจะมีความเรียบเนียนกระจ่างใสมากขึ้นนะคะแล้วด้วยความเป็นออร์แกนิกของเขาเนี่ยเวลาที่ใช้เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันไม่ทำร้ายผิวหน้าของเรานะคะ ใช้ได้อย่างสบายใจนะ แล้วเรื่องของกลิ่นนะคะ มีกลิ่นหอมกุหลาบอ่อนๆ แต่ว่าด้วยความออร์แกนิกทุกคนก็ห้ามคาดหวังกลิ่นกุหลาบแบบฟุ้งกระจายเหมือนอยู่ในสวนกุหลาบก็ไม่ใช่นะคะ มันจะเป็นกลิ่นหอมน้ำกุหลาบเบาๆนะคะ คือเป็นกลิ่นที่ธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ดีคือใช้แล้วรู้สึกดีมาก มีขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะทุกคนคือไซส์ 355 ml เนี่ยราคาค่อนข้างหลากหลายที่กบเห็นมานะคะ บางร้านจะขาย 500 ปลายๆ บางร้านก็จะแบบ 800 กว่าบาทนะคะ จริงๆเขามีอีกหลายกลิ่นนะ มีลาเวนเดอร์ มีอะไรนู่นนี่นะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นเรื่องของกุหลาบนะคะ ก็เลยมารีวิวตัวที่เป็น Rose Petal นะคะ ใช้ดีจริงๆทุกคน มาที่ตัวสุดท้ายเลยดีกว่านะคะ เป็นน้ำหอมและการคัดมาตัวเดียวเด็ดๆเลยนะคะ นั่นก็คือ Jo Malone Red Roses นะคะตอนแรกนะน้ำหอมเนี่ย list มา 4 ตัวเลยนะทุกคนเป็นน้ำหอมกลิ่นกุหลาบที่กบชอบมากๆ แต่สุดท้ายในเมื่อต้องเลือกตัวเดียวก็ขอเป็น Jo Malone Red Roses เลยนะคะ ซึ่งก็หมดไปแล้วเช่นกันเดี๋ยวแปะรูปไว้ให้นะคะ คือน้องโด่งดังมากนะทุกคนสำหรับกลิ่นกุหลาบของ Jo Malone เนี่ยหลายๆแบรนด์เนี่ยกุหลาบอะมันจะเป็นกลิ่นกุหลาบสังเคราะห์มีการผสมนู่นเติมนี่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ใครที่แบบอยากได้กุหลาบกุหลาบจริงๆ ก็ต้องเป็น Jo Malone Red Roses เลย ส่วนตัวเวลากบใช้น้ำหอมกลิ่นกุหลาบเนี่ยกบจะไม่ชอบแนวกุหลาบหวานใสสดชื่นร่าเริงเหมือนอยู่กลางทุ่งกุหลาบอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะคะ แต่กบจะชอบแบบความแบบกุหลาบ real ๆอะซึ่ง Jo Malone Red Roses เนี่ยมันจะมีความเป็นกลิ่นกุหลาบแห้งๆเบาๆอะทุกคนนึกออกไหมเหมือนเวลา เราซื้อดอกไม้แห้ง หรือเอาแบบกุหลาบสดอะไรอย่างเงี้ยมาตากแห้งอะ่ะมันเป็นกลิ่นแห้งๆที่ดีนะทุกคนไม่ใช่ไม่ดีนะ เวลาใช้จะรู้สึกว่าเราหอมสะอาดเหมือนอยู่ในร้านดอกไม้ในฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มันเป็นกลิ่นที่มันไม่ได้รบกวนคนรอบข้างของเราด้วยนะ คือเขานิยามเอาไว้ว่ามันเป็นกลิ่นกุหลาบที่ร่วมสมัยอะ่ะ แล้วก็มีการรวบรวมกลิ่นกุหลาบจากทั่วโลก 7 สายพันธุ์นะคะ ก็คือแต่ละตัวก็จะมีกลิ่นหอมโดดเด่นต่างกันนะพอมารวมกันไว้ก็คือหอมมากๆเลยนะคะ คือหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าหูยฉีดน้ำหอมกลิ่นกุหลาบมันไม่เลี่ยนหรอ จะบอกว่าไม่เลี่ยน เพราะว่าคือ Jo Malone เขาก็จะมีการปรุงกลิ่นน้ำหอมอยู่แล้วเนาะ ซึ่งโน้ตแรกของเขาเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นของผลเลมอนนะคะ มันก็จะมีความเปรี้ยวๆซ่าๆเบาๆนะคะ แต่คือพอฉีดทิ้งไว้นานๆแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วอะกลิ่นแบบ skin scent อะมันก็จะเป็นกลิ่นกุหลาบแห้งๆติดผิวนะคะ กบชอบชอบคือกบรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นหอมกุหลาบที่หอมแพงเลอค่ามากนะคะ อยากให้ลองใช้กันดูนะคะ Jo Malone Red Roses เนี่ยไซส์ 100 ml เนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 4,900 บาทนะคะ หาซื้อได้ตามเคาน์เตอร์ Jo Malone เลย โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวผลิตภัณฑ์ต่างๆ นานาที่เกี่ยวกับกุหลาบที่กบใช้แล้วชอบใช้แล้วรักนะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำทุกคนให้ลองใช้ดูนะคะ เพราะว่าใช้ดีจริง ๆ ดีงามทุกตัวเลยนะคะ ใครที่ใช้แล้วเป็นยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ หรือใครที่มีอะไรกลิ่นกุหลาบแล้วก็อยากแนะนำทุกคนก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนจบนะคะ อยากให้กบทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ จะทยอยทำให้นะคะ ถ้าช้าก็อย่าว่ากันนะคะ ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ